เลยค่ะ
โอ้โฮ มินน้อย คุณพ่อเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ คุณพ่อให้ตังค์
เซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลัง
มาซื้อเอง
ปกติเขาก็จะจะโอนให้ตลอดอยู่แล้ว แต่พอดีวันนี้ก็พิเศษหน่อย
จ้ะ พ่อเบ๊ะมา
อืม ไม่เขาให้แต่พอดีค่อยมารอบก่อนไงวันที่
โอ้ เออ ๆ ๆ
ขี่รถสามล้อไปกับเจ้าน่ะ
เออๆ
แล้วทีนี้เขาว่า โอนตังมาแม่เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ลูกผลมานะแต่พอดีค่อยกลับพอดีไง
โอ้โฮ
ก็เลยอ่ะมาวันนี้พอดีได้โอกาสพ่อเปามาวันนี้พอดี
มินน้อยบอกรักพ่อยังลูก?จ้ะ
รับพอแล้วค่ะ
อ๋อ พ่อชื่ออะไรคะ?
<laughs> พ่อพีไงลูก
เออ ไหนบอกรักพ่อพีซิ มินน้อยรักพ่อพีค่ะ เออ นะ พ่อเขาเซอร์ไพรส์นะ ให้ตังค์ย้อนหลังวันเกิดนะคะ จ้ะ อ่า พ่อเขาก็ให้ทุกเดือนแหละนะ แม่พีก็จะบอก ตื่นแต่เช้าเลยจ้า พี่ เอ็ม เอ แอล เอ ไอ นะ พี่พระตรุรักษ์สวัสดีค่ะ พี่สมคิดสวัสดีค่ะ อืม
อ่ะอะไรอะตุงมาจริงเมยองเมยอง
วัน วันนี้พวกเราก็ เอ่อ ไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงเท่าไหร่นะ วันนี้ก็คงจะไม่ต้องพากันวิ่งเท่าไหร่นะพี่น้อง
เราก็จะ
อืม
มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ
ใช่ค่ะ มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระเราแล้ววันนี้นะคะ
เราก็สบายหน่อยนะ
สักสองสามวัน
สวัสดีคุณแอน ดีจังค่ะ
สี่วัน
สัก สองสาม วันเนาะ เออ
มีเวทีมานี่เราสบายไปหลายคนเลย
เอ้ย นะ
เอพีต้องมาบ่อยๆนะ
แม่พีต้องมาบ่อยๆนะ แบ่งเบาภาระพวกเราเยอะเลยนะคะ
ไม่เบื่อขี้หน้าแม่พีเหรอ มาค่ะถ้าไม่เบื่อขี้หน้ากันก่อน
คุณสมาย สวัสดีแอนคนเก่ง <laughs> อา เนาะ อืม แต่เขาก็มีความสุขนะ เขาได้อยู่กับเบ๊ะ เห็นบ่นว่าคิดถึงเบ๊ะ เบ๊ะก็มาจริงๆด้วย อืม โอ้ ระบายสีสวยจังเลย โอ้ย โตขึ้นต้องเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ศิลปะแน่นอนเลยแบบนี้น่ะ อืม พี่รัฐ สวัสดีค่ะพี่รัฐ มีน้อยสวัสดี เอฟ ซี ยังลูก มีน้อยสวัสดี เอฟ ซี ยังคะ
สวัสดี เอฟ ซี หรือยังลูกหืม
อ๋อ ส- สวัสดี เอฟ ซี ยังลูก
ได้ยินไหมลูกป้าแอนถามอ่ะ
เชื่อเสือยัง
สวัสดี เอฟ ซี ยังยกมือก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี กันลูก
สวัสดีค่ะลูก กำลังตั้งใจ
กำลังตั้งใจระบาย เออ สวยเลย สวยเนาะ ไม่ออกจากเส้นด้วย สวยมาก
เอ๊ะ ป้าแอนจำได้นะ ไอ้ตรงนั้นน่ะเราระบายกันอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงรถใหญ่ๆน่ะ
สวยมาก อืม
เราระบายกันอยู่นั่นน่ะ คุณ อาร์ เอ ดับเบิลยู เอ เอ็น จี สวัสดีค่ะ ฝนโปรยๆนะคะวันนี้ฝนโปรยแล้ว
เปิดแล้วไงลูก นี่ไง โอ้มันปิวใช่ไหม โอเค
ฝนโปรย ฝนโปรย อ๋อ อย่าเปิดพัดลม ต้องปิดพัดลม
กระดาษเขาปิว
กระดาษก็ปลิวนะคะ
โอเค
อืม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอารถไปเก็บก่อน
แม่เปรี้ยวมาแล้วให้แม่เปรี้ยวไหม
เอารถไปเก็บ
อะไรนี่ไง
อ๋อลุงช่างไปไหนเขาว่าลุงช่างไปไหน เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อนฝนโปรยโปรยเปียกรถหมดแล้ว
อืม
เปียกรถก่อน เอารถไปเก็บก่อน
ไม่ต้องฉีกออกลูกเพราะว่ามันมันมันจะจับไม่ได้เราต้องระบายด้วยกันเลย เดี๋ยวนะ แม่คันโฆษณาก่อน โอ้เสียงฟ้าคำรามอะ
เสร็จภารกิจนะฮะเช็ดถูทำความสะอาดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เหลือแต่ศาลาที่ดาเศรษฐีแต่เพิ่นว่าฝนตกเนาะนะฮะ เช็ดศาลาไปก็เปียกเหมือนเดิมนะครับรอให้ฝนซาก่อนค่อยว่ากันอีกทีนะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้นะครับ
หมวกแมวนี่สีอะไรเนี่ยสีเขียวเปล่า หืม
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมนะอ้าวเครื่องนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วโอ้ ขอบคุณครับพี่เจี๊ยบคุณ เค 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 นะฮะคุณพยอมนะครับผมเดี๋ยวขอลงไลฟ์นะสำหรับเครื่องนี้นะกระโดดไปอีกเครื่องหนึ่งได้เลยคุณประทีปนะคุณอมรรัตน์นะฮะคุณน้องแคทแคทครับผมคุณดาด้านะฮะคุณพยอมคุณรัตดานารีคุณพี่เกษมสักรีดนะฮะ ขอบคุณนะครับมินน้อยแต่งตัวสวย แต่งตัวสวยไปไหนคะมินน้อย เอฟ ซี ถาม
แต่งตัวสวยไปเที่ยว โอ้โห
โอ้ย นี่นะฮะชุดที่พี่เสือซื้อให้นะตอนไปกรุงเทพนั่นเองนะฮะวันนี้น้องสาวก็ได้โอกาสใส่แล้วนะฮะ
เออ แต่งตัว
เพราะที่ผ่านมานั้นแต่งชุดนักเรียนนะฮะยังไม่ได้ใส่นะฮะ
เดี๋ยวก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวเบสทำงานก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเบสระบายช่วย
อ่านะฮะเครื่องนี้นะฮะที่เห็นหนึ่งนิ้วนะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคุณผู้ชมหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ
ฝนตกฝนตกค่ะทุกคน
ชอลีชอลี
คุณมนทาเรือนไทย สวัสดีน้องแอนสวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย
นะหนึ่งนิ้วใครเห็นหนึ่งนิ้วนะฮะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับมีความสุขทุกท่านนะฮะขออภัยที่อ่านไม่ครบนะฮะ
สวัสดีค่ะ นะ วันนี้มาดีใจกับมินน้อยพ่อเขาเซอร์ไพรส์ย้อนหลังวันเกิด
ก็เจอกันในไลฟ์ อันที่สองก็ได้นะครับผมนะตอนนี้ไลฟ์
พอดีเห็นได้ยินแต่เฮ้ลั่นเลยครับไปถึงบ้านเลยค่ะ เออ
อ่ะมันตกแล้วลูกน่ะ
เราได้ยินเสียงเฮไปถึงบ้านเลย เราก็ว่าเอ๊ะเขาเฮอะไรกัน เออ
โอเคอ่ะ
เออ สักพักหนึ่งเราก็
เฮ้ยตกแล้ว มินกล้องเก็บให้เบสหน่อย
เอ้า เสือต้องรีบวิ่งไปไหนเนาะเสือ
อ๋อ
โอ้โห เสือต้องวิ่งวิ่งตามแล้ว โอ้โห คุณตามารับเสื้อผ้าไปซักนะคะ อ่ะ เสือ เสือไปตามแล้ว พี่มนทาบอกคิดถึงจ้า จ้า พี่มนทา พอดีคุณตาแกก็อยู่บ้านกุดเรือคำเนาะ นะคะ อยู่ในกุดเรือคำก็เป็น เอ่อ ชาวบ้านที่รับซักผ้านะคะ อ่า ก็มารับผ้านะคะ ทุกวัน โอ้ ไม่ใช่ ทุกวัน ทุกวัน ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ มาประจำ อ่า ยูทูบ บางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาก็ใช้บริการ อืม
สวัสดีค่ะ เอาเขายังไม่ลงมาเหรอคะ
อืม
ยังใช่ไหมเดี๋ยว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 โทรหาก่อน
แต่ส่วนมากเขาบอกเขาจะไปให้เองตลอด
อ๋ออ๋อแต่ไม่เป็นไรถ้าเขาจะไปให้เองอะ
แต่ว่ามาส่งนี่ต้อง <laughs> มาส่งพร้อมป้าแตน
ค่ะ
ไม่ถ้าถ้ามาแล้วก็เออแชะไอ้ทักทักบอกดิเพราะว่าเขาจะได้เก็บไปเลย
ไหนแชทบอกก่อน โทรก่อนหรือว่าโทร
มันจะได้ไม่ต้องไป
จ้ะ ก่อน
เพราะว่าฝนตกฝนอะไรด้วย อืม โอ้ระบายเยอะมากเลย เอาระบายไปลูกระบายไป
ลูกชายอาบน้ำหรือเปล่า
อืม
เขาลุงมารับเสื้อผ้าไปซักได้มีเฮอเราไปเฮ้อน้ำเฮ็ดเดียวเลยบอก นี่เราทาอยู่คู่กลางนี่
เพิ่นเดี๋ยวไปรับหน้าบ้าน
ไปรับน้ำบ้านเหรอคะ
เออ
โอเคค่ะไปรับหน่อยดู
เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ให้เลย
ค่ะโอเค
เลย
อืม สวัสดีคุณสมปอง สวัสดีแอนเช้านี้อันแอนสดใสคนสวย
สบายกัน
ให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะขอบคุณพี่สมปองค่ะ
ดูแลให้ทั่วนะคะป้าไทยบ้าน
อ่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ดีใจกับมินน้อยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีน bye bye ลูก bye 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 bye